หาตำรวจโทรแจ้งตำรวจ
โทรอะไรอะเบอร์
191 191อุ้ยพี่แจ๊คมันทำอะไรอ่ะ อุ้ยพี่แจ๊คพี่แจ๊คเบาๆพี่แจ๊คเบาๆ อุ้ยพี่แจ๊ค
มันเมาอ่ะ
พี่แจ๊คเบาๆพี่แจ๊คอย่าไปเข้าไปใกล้มันนะหนูขอพี่แจ๊คหนูขออย่าไป
ถ่ายไว้เลย
พี่แจ๊คอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าใจไหม
อ้าว ยังไงลูกพี่ เมา เกี่ยวแล้วหนีนะครับหนีมาแล้วก็มาหลุดมาโดนคันอื่น เสียหายหลายคันเลย เอาแกะไปก่อน ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะ ดีดโอเคดีด เฮ้ย เฮ้ย
เข้าใจไหม ไม่ต้องแบบไม่ต้องเบรกกันนิดอะนิดอะ
อ๋อดีด
แบบไม่ต้องเบรกผมมาเลยลองดูไงนึกว่าการแสดงการถ่ายทำ
อ๋อนึกว่า ใจเย็นใจเย็น
อะไร พวกมึงมาชน
แล้วโอ้โหรถพังบานเลย
ทำไอ้ location ไอ้ เอาหัวกระโดดแล้วโวยวาย
ล็อกเลย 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 ล็อกเลย
ไม่ก็ผมไม่อยู่เฉยอยู่มึงอ่ะมึงอยู่เฉยไหม กูขึ้นมึง กูดีๆเขาเลย นั่งลง เฮ้ยมึงใช่คันกูแดงเหรอ มึงเอากู นั่งลงนั่งลง
ล็อก วิทยุอยู่นี่นะ
เอาขึ้นข้างไป คนนี้ ฮะ
เป็นอะไร
เอารถมันก็เป็นรถดิเฮ้ย ถามกูได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ